ค่ะ
อ่ะไปอีกหนึ่งข่าว
ไปค่ะ อีกหนึ่งข่าวดราม่าเมื่อวานยาวมากค่ะ เขียนแบบ
อืม
โอ้ คือมหากาพย์จริง
มีคำตอบแล้ว
ค่ะ
ๆใช่ค่ะยาวทั้งหมดเลย
หลังจากที่ หลังจากที่หลายๆคนสงสัยไปตั้งคำถามนะคะ
สงสัยเรื่องครอบครัว อือหือ
รวมทั้งแม่พอคนนู้นคนนี้มาโพสต์ก็เอาไปโยง
<laughs>
เยอะแยะมากมายมา
ยาวมาก อ่ะ เริ่มกันที่
จากครอบครัวนี้
แรกเลยค่ะ ก็คือพี่อุ้มลักขณาค่ะ ก็คือมีการโพสต์แคปชั่นบอกว่าขับรถระวังหลับใน แต่ถ้านอกใจระวังหลับยาว ก็คือเรื่อง
อืม
อืม
เรื่องของพี่นิวเคลียร์กับพี่เพชรจ้าเนี่ย ออกมาประมาณสองวันแล้ว
ค่ะ
พอหลังจากนั้นปุ๊บ
ค่ะ
พี่อุ้มเขาก็เลยโพสต์รูปนี้ขึ้นมา ไอ้โพสต์แคปชั่นนี้ขึ้นมากับเป็นรูปตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
เออ
คนก็เลยบอก อ้าว เพราะว่าใช่ว่าอาจจะหมายถึงน้องเขยเขาหรือเปล่า
มาโยง
เพราะว่า
อืม
พี่นิวเคลียร์เป็นน้องพี่พี่พี่อุ้มนะคะ
อุ้ม
เออ ก็เลยบอกว่าต้องเป็นเรื่องนี้แน่นอน
อ่า
มีมือที่สามนู่นนี่นั่นก็โยงไปว่าพี่อุ้มออกมาแฉนู่นนี่นั่น เสร็จปุ๊บ งานเข้าเลยค่ะ คราวนี้พี่อุ้มก็เลยบอกว่างงมากทำไมถึงเกิด
ค่ะ
อ่ะเขาบอกนะคะ เขาพิมพ์บอกเลยว่างงมากๆเลยทำไมถึงเอารูปล่าสุดที่แม่ลง
อืม
แคปชั่นเสี่ยวที่เอามาจากในเน็ตลงไปว่าแม่ไปว่าพี่เพชร พี่เพชรคือคนในครอบครัวของเรา
อืม
ครอบครัวเดียวกันไม่มาด่ามาแขวะอะไรกันแบบนี้หรอก
อืม
อย่าโยงมั่วซั่วเมากันสนุกปากมันเสียหายและเดือดร้อนถึงคนในครอบครัวเรา
อืม
เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน เป็นเรื่องภายในครอบครัว น้องนิวเขาก็ออกมาพูดแล้วว่ามันไม่มีเรื่องมือที่สาม
อืม อืม
อย่าพยายามจับอะไรมาเป็นประเด็นมั่วๆซั่วๆเลย อุ้มรักครอบครัวของอุ้มรักนิวรักพี่เพชรและไทก้ามาก
อืม
อืม
พอหลังจากพี่อุ้มโพสต์ไปปุ๊บ
อืม
แค่นั้นเลยค่ะ
มา
พี่เพชรจ้า
พี่เพชรจ้ามาเลยจ้า
พี่เพชรจ้าก็เลยแบบเหมือนอ่ะคงจะแบบเห็นเรื่องนี้แล้วว่ามันกระทบคนอื่น
โมโหเลย
คนในครอบครัวแกก็เลยมาไลฟ์สด
จ้า
เป็นรูปของแกเลยไลฟ์สด แล้วก็มีน้อง ตอนแรกมีน้องไทก้าอยู่ในนั้นอยู่
ไท ไทก้ามาด้วยเออ
ใช่ค่ะไทก้าก็ทำอะไรสักอย่างไม่รู้แล้วก็ขอโทษพี่เพชรจ้าไป เขาก็เลยเล่าบอกว่าผมตื่น ผมตื่นมาเจอกับนักข่าวสำนักหนึ่งที่โยงข่าวมั่วซั่วทั้งในคลิปของแม่นิวก็โพสต์บอกแล้วว่าไม่มีเรื่องมือที่สาม
อืม
ผมในฐานะครอบครัวและเป็นหัวหน้าครอบครัวจะพยายามทำทุกอย่างให้ไทก้าภูมิใจ
อืม
จะไม่ทำอะไรที่มันเป็นอย่างที่พวกคุณโยงแน่นอน
อืม
ค่ะ
พวกคุณโยงมานักข่าวต้องบอกว่าไร้สำนึกไร้สิทธิ์ไร้จรรยาบรรณ
จรรยาบรรณ
ถ้าเกิดว่ายังไม่ลบโพสต์หรือขอโทษ เหมือนที่ลูกผมทำก็คือการขอโทษนั่นเอง ก็คือจะให้ทนายโทรไปคุย
อืม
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 แล้วก็แบบว่าโยงเรื่องงี่เง่าแบบนี้ได้ยังไงจะฟ้องให้หมดทั้งครีเอทีฟคนเขียนสคริปต์ต่างๆ
อืม
ที่เอาข่าวไม่มีมูลมา
อืม อืม
ก็คือเขาก็เลยบอกว่ามีการยกตัวอย่างได้ว่าเหมือนบริษัทของคุณอะไปโกง แล้วบริษัทชื่อบริษัทเสียหาย นู่นนี่นั่นก็คือคนที่ถูกโยงชื่อก็เสียหายอยู่แล้ว
อืม
ฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการ ได้เลยนะคะ ใช้วิจารณญาณในการแบบ
ค่ะ
ดูข่าวหรืออะไรต่างๆในการเขียนจะต้องแบบให้มีเขาเรียกว่าข้อมูลมากที่สุด
ค่ะ
พอหลังจากนั้นพี่เพชรจ้าพูดไปว่าจะฟ้องล่าสุด
ใช่
อืม
เหมือนอัปเดตมาว่าพี่เพชรจ้าบอกว่าทางบก.ของสำนักข่าวเนี้ย
โทรมา
อืม
ได้โทรมาขอโทษแล้ว
ขอโทษอืม
แล้วก็เขาก็เลยบอกว่าเขาโอเค
อืม อืม
เออ
ใช่ค่ะ แต่ยังไม่จบค่ะ เพราะว่าพี่เพชรจ้าเขาบอกว่า
จ้า
ครอบครัวเขายังรักกันดีห้อยติ่งไว้แค่นี้เพราะที่เหลือเขาคุยเรื่องพี่อุ้ม
อ่า
อ่า
ไอ้ที่เหลือเขาคุยเรื่องพี่เออใช่พี่อุ้มค่ะพอมาจากเรื่องนี้คนก็ถามว่าอ้าวทำไมถึงยังไม่เคลียร์เรื่องพี่นิวเคลียร์ว่า
ค่ะ
อ่า
เลิกไม่เลิกว่าอย่างนี้
เออเออเออ
ล่าสุด episode แรกของอ่า YouTube ที่หลายๆคนจับตามองกัน
พี่นิวเคลียร์อ่า
ค่ะ
ค่ะก็เลยจับตามองกันว่าเนี่ยเป็นเรื่องจริงไหมตกลงเลิกกันจริงไหมพี่นิวเคลียร์ก็เลยพูดในนั้นบอกว่าสั้นๆเลยนะคะเรามีปัญหากันจริงทุกบ้านก็มีปัญหาอยู่ที่ว่าบ้านนั้นจะแก้ปัญหายังไงเรากำลังแก้ปัญหาใน
อืม
way ของเราอยู่
อืม
ไม่ได้มีเรื่องมือที่สาม
อืม
แล้วก็ไม่ได้ทะเลาะกันด้วยส่วนเรื่องสร้างกระแสในช่อง YouTube นั้นนิวเป็นคนให้ความสำคัญกับความรักและความรู้สึกฉะนั้นไม่เอาเรื่องความรู้สึกมาสร้างกระแสมากกว่าแบบนี้
อืม อืม
อืม
แน่นอน
คุณแม่สวยมากเลย
อืม
ใช่ค่ะมีออร่ามากๆเลยก็นั่นแหละค่ะเป็น
ใช่
อืม
เรื่องที่ทุกคนเห็นว่า
ก็เรื่องปกติเนาะคนเราคบกันก็มีงอนกันบ้างเขาอาจจะแค่น้อยใจกันนิดๆหน่อยๆอืม
ก็ต้องมีมาบ้าง อืมค่ะแต่ในนี้บอกว่าไม่มีทะเลาะกันด้วยแต่ก่อนหน้านี้เหมือนพี่นิวก็มีการพูดว่ามีทะเลาะกันบ้างตาม
อ่
อืม
เป็นเรื่องปกติ
า
แต่มันก็เป็นเรื่องปกติของครอบครัว
ค่ะ ก็ปกติจริงๆแหละ
อืม เรื่องเล็กๆน้อยๆเนาะ
อืมใช่อย่างที่เราเคยพูดกันไปบางทีอ่ะ
ค่ะ
อืม
การที่เขามีปัญหากัน จริงๆหรือเขาอาจจะไม่มีปัญหากันก็ได้
อืม
จ้ะ
แต่คุณอ่ะเหมือนโพสต์แล้วจากที่ไม่มีปัญหาอะ
อือหือ
อืม
มันอาจจะกลายเป็นว่า เฮ้ยไปจุดประเด็นทำให้เขา
ใช
บางทีมันเป็นปัญ่หาเล็กๆในครอบครัวเขาเขาก็ไม่อยากออกมาพูดให้คนอื่นฟัง
มีปัญหาหรือเปล่า อืม
อืม
ก็แล้วแต่เขาสะดวกดีกว่าค่ะ